สวัสดีค่ะ คุณพี่ขาคุณแม่ขา คุณน้องขาคุณป้าขานะคะ น้องน้ำนะคะ ต้องขอโทษด้วยนะคะว่าจะไลฟ์สดวันที่ 2 3 4 ใช่ไหม แต่ว่ารอบนี้นะคะ น้องน้ำขออนุญาตเลื่อนนะ ขออนุญาตเลื่อนเป็นวันที่ 3 4 แล้วก็ 5 นะคะแล้วเดี๋ยวจะทำรีวิวให้ดูนะคะว่ารอบนี้นะของนะคะจะเป็นตัวท็อปนะคะ เยอะมากๆเลยเท่าที่น้องน้ำนะคะ เคยขายมาแล้วนะลูกค้านะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ลูกค้าที่บอกว่าซื้อรุ่นเก่าไม่ทันเลยนะคะ น้องน้ำก็กลับมา restock นะคะ แล้วก็แบบไปตามล่าตามหามาให้แล้วนะคะ ใครอยากได้รุ่นไหนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นเก่ารุ่นใหม่ สีส้มสีเขียวสีชมพูนะคะ น้องน้ำไปตามล่ามาให้แล้วนะคะ เจอกันนะคะ รอบ top brand ก็จะเป็นรอบวันที่ 3 นะคะ วันที่ 3 11 โมงนะคะ 11โมง45 นาทีนะรอบนี้นะคะก็จะปล่อยตัว top brand นะคะ งานมือหนึ่งนะคะ ทั้งหมดเลยนะคะ ส่วนใครที่รองานแบรนด์พรีเมียมนะคะ ก็อาจจะเป็นรอบเย็นนะคะวันที่ 3 นะคะเป็นต้นไปตั้งแต่ 18นาฬิกา45 นาทีนะคะ ถ้ายังไงนะคะฝากติดตามไลฟ์สดด้วยนะคะ ต้องขออภัยจริง ๆ เลยนะคะ ลูกค้านะคะตามมากเลยว่าพรุ่งนี้จะไลฟ์กี่โมงอะไรยังไงนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ แต่ว่าน้องน้ำขออนุญาตเลื่อนนะคะ เลื่อนไปเป็นวันที่ 3 แล้วก็ 4 แล้วก็ 5 ด้วยนะคะ เพราะว่าอยากให้ของอะค่ะนะคะมาอัดเต็มที่เลย มาอัดแบบเต็มแน่นเลยเต็มที่เลยอะค่ะนะคะ แล้วก็คือไลฟ์นะคะ หลายรุ่นมากๆเลยค่ะนะคะรุ่นใหม่รุ่นเก่ามาหมดเลยค่ะ รุ่นที่ลูกค้าแบบว่าF ไม่ทันเลย F ไม่ทันเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ น้องน้ำกลับมา restock ให้หมดเลยนะคะ top brand เยอะมากเลยค่ะลูกค้าแล้วก็ในเรื่องของงานแบรนด์พรีเมียมนะคะ ก็เยอะมากๆเช่นเดียวกัน ยังไงรอติดตามชมนะคะ 3 4 5 11นาฬิกา45 นาทีนะคะ 3 4 5 ตุลานะคะก็เนี่ยจริงๆน้องน้ำจะไลฟ์วันที่ 2 ใช่ไหมจะไลฟ์วันที่ 2 ก็คือ 2 3 4 ใช่ไหมคะแต่ก็ต้องขออภัยจริงๆนะคะ เพราะว่าเราจะได้รอของอีกล็อตนึงอะค่ะนะคะ มาเติมให้เต็มไปเลยทีเดียวเลย แล้วก็ไลฟ์สดทีเดียวเลยค่ะ พี่ๆจะได้แบบ F กันแบบว่ากระจุยกระจายไปเลยนะคะ ต้องขออภัยนะไม่ค่อยได้ไลฟ์สดเลยค่ะ ต้องขออภัยจริงๆนะ แต่ทุกครั้งที่มาไลฟ์สดเนี่ยนะคะน้องน้ำก็มีแต่ตัว top ๆทั้งนั้นเลยนะคะ อย่าลืมแวะกันมานะคะ 3 4 แล้วก็ 5 นะคะ แล้วเจอกันนะคะ แล้วเจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ